ไม่มีอะไรทำเลย เล่นก็เบื่อแล้ว โอ้ยเบื่อแล้ว เฮ้ย custom มั่งดีกว่า ได้ เฮ้ย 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 setting อะไรอย่างนี้ ไม่มีอะไรทำ เล่นออนไลน์ก็โลกกะลา นี่เลยดีกว่า 5 4 3 2 1 คึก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  <laughs> skill ไม่ต้องรีว้าวไปเว้ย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 เอ้ย ถึงแล้วสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน มาเดี๋ยวเราจะริวจิโนเกโรคุเดเสียงนี่ไม่มีเลยครับ fuck yeah อ่า fuck yeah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  like that bro like that 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เพื่อนมารอแล้ว What the fuck? Oh shit. Woo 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 ริวจินโนเกโรคุเดวู้วู้มันเว้ยมันเว้ยมามามาบล็อกเลยบล็อกเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยบล็อกบล็อกบล็อกไปไงเล่าเฮ้ยเพื่อนไปนู่นแล้วนี่หว่าเอาไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วตามไปตามไปตามไปยิงยิงยิงมาดิยิงมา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  ทีมคิวมาแล้ว I got you in my sight I got you in my sight but I am Eugene no Kedo Kude Yuki Kude Woo Eugene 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 <laughs> I got you in my sight. เฮ้ยมาดิ Don't do that. Yeah yeah fuck yeah fuck yeah fuck yeah I can do that. เอาทำอะไรนะบอสเร็ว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 ตายแล้วตายแล้วดูอะไรนะครับฟันฟันมันฟันมันยังไม่ใช่ยูจินเลยยูจินมันจะใช่ยูจิน กูบ้ากูบ้ากูบ้าไปแล้ว บิน บิน ไปมา บิน วู้มาแล้วฟาร่าอิสราเอล ตรงนี้ ใครอยากเห็น ulti ฟาร่ามั่งน้อง ulti ฟาร่าไหมน้อง ulti ฟาร่าไหมน้อง ulti ฟาร่า team kill บิน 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 บินอุ้ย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 ใส่ใส่ใส่ บิน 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 rocket ฟาร่า incoming วู้ วู้ มาที่ปลายเลย double kill ขออภัยในคำหยาบ จัดว่าจัง Come here, get stabilized ไหนฮิวให้มันเร็วๆหน่อยฮิวให้มันเร็วๆหน่อย ตรงนี้
System repaired.
มาแล้วฟาร่า is coming เฮ้ย เดี๋ยวมันต้องเปิด ulti ใช้เรา เราต้องไปแอบก่อน มาแล้วมากันแล้ว โอ้โห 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 ถ้าจะไซส์ขนาดนี้ เอาให้ล้มเลยดีกว่า เอาให้ล้มเลยดีกว่า เอาให้ล้มไปเลย เอ้ย เอ้ย ไปตามไป ตามไป ตามไป เอ้ย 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 45% 45% 78% วู้ วู้ ยึดได้กันมันรู้ไป เสียงนี่ไม่มาเลยเสียงแหบ มา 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 มากันให้หมด ทีมคิวเลยไหม ใคร got you in my sight ไหน ปล่อยเพื่อนยิงไปตรงนั้นอะ ไป เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ย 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 Rain from above เฮ้ย เออ Overtime Defeat เอ้ย Victory GG ดีครับ อย่างนี้เหนียวล็อกแล้ว บาส นะครับช็อตนี้ Justice Rain from above <laughs> ไม่มีอะไรทำก็อย่างนี้แหละครับ ออนไลน์มันไม่หนุก <laughs> นิวล็อกต้องหมดแล้ว epic แล้วต้อง epic card วู้ วู้ Legendary nice nice nice.